วี อาร์ ดี ดูดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชาวราศีตุล ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน หรือผู้ที่มีลัคนาราศีตุล สรุปการย้ายของดวงดาวสำคัญสำคัญในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพฤหัสบดีตัวแทนภพสหัชชะและภพอริอยู่ในตำแหน่งราศีเมษภพปัตตนิตั้งแต่ต้นปีไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้นดาวพฤหัสบดีจะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งภพมรณะในราศีพฤษภไปจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวราหูตัวแทนภพปุตตะอยู่ในตำแหน่งราศีมีนภพอริของคนลัคนาราศีตุล ดาวเสาร์ตัวแทนภพพันธุอยู่ในตำแหน่งราศีกุมภพปุตตะของคนลัคนาราศีตุล ดาวมฤตยูตัวแทนภพปุตตะอยู่ในตำแหน่งราศีพฤษภภพมรณะของคนลัคนาราศีตุลไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง สรุปดวงชะตาของคนลัคนาราศีตุลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงชะตาโดยทั่วไป ตั้งแต่ต้นปีไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งที่ให้คุณกับดวงชะตาในตำแหน่งราชาโชค ทำให้คนลัคนาราศีตุลได้รับผลดีจากดาวพฤหัสบดี ตามคำกรทางโหราศาสตร์ที่กล่าวไว้ว่า ราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง ดังนั้นคนลัคนาราศีตุลจึงมักได้รับข่าวดีหรือสิ่งดีๆแบบไม่คาดหวังมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยข่าวดีที่คนลัคนาราศีตุลจะได้รับมักมาจากผู้ใหญ่เพื่อนญาติสังคม รวมไปถึงคู่รักผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย สรุปคือคนรอบตัวของคนลัคนาราศีตุลรวมไปถึงครอบครัวคนรักและสังคม ทำให้คนลัคนาราศีตุลมีความสุขใจ แม้แต่ศัตรูที่เคยมีก็กลับมาเป็นมิตร แต่พอหลังจากวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปในช่วง แปด เดือนหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพฤหัสบดีย้ายไปอยู่ในตำแหน่งมรณะกับดวงชะตาคนลัคนาราศีตุล ทำให้คุณมีโอกาสที่จะดวงตก โดยเฉพาะต้องระวังเรื่องของการเจ็บป่วย การจากเป็นจากตายของญาติผู้ใหญ่ รวมไปถึงขอให้ระวังปัญหาเรื่องของสุขภาพของคนลัคนาราศีตุลเอง และลามไปถึงในเรื่องของญาติพี่น้องเพื่อนหรือคนใกล้ตัว คนลัคนาราศีตุลต้องระวังเรื่องของการพลัดพรากและเรื่องสุขภาพให้ดี เพราะจะส่งผลกระทบทำให้เกิดความทุกข์ใจและลามไปถึงเรื่องอื่นๆในชีวิต สำหรับดวงชะตาในเรื่องของการเรียนและการงาน ในช่วง สี่ เดือนแรกของปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด คนลัคนาราศีตุลยังได้รับการคุ้มครองจากดาวพฤหัสบดี ทำให้ไม่ว่าจะทำสิ่งใดมักประสบความสำเร็จ การเรียนการงานราบรื่น ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ งานวิชาการ การแพทย์ งานวิจัยต่างๆ ประสบความสำเร็จ เพื่อนฝูงหรือสังคมให้การสนับสนุน มีโอกาสได้รับข่าวดีจากเพื่อนหรือญาติ ในด้านการทำงานก็หมายถึงการได้เพื่อนร่วมงานที่ดี มีทีมงานที่ดี มีคนคอยสนับสนุน ศัตรูกลับมาเป็นมิตร หรือกลับมาช่วยสนับสนุนให้เกิดความก้าวหน้าไปด้วยกัน ต่อมาหลังจากเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ไปจนถึงสิ้นปี คนลัคนาราศีตุลควรระวังดวงชะตาพลิกกลับแบบตั้งตัวไม่ทัน ชีวิตของคนลัคนาราศีตุลจะเริ่มเกิดอุปสรรคปัญหา เช่นการแตกแยกเรื่องของความคิดเห็นไม่ตรงกันกับเพื่อนร่วมงาน ญาติพี่น้อง คนที่เคยสนับสนุนช่วยเหลือกันมาดีๆกลับกลายมาเป็นศัตรู หรือบางคนผู้ใหญ่ที่ให้การเคารพกลับมาล้มป่วยทำให้เกิดความทุกข์ใจต้องไปดูแลรักษา มีการเสียเงินในเรื่องของการดูแลสุขภาพของญาติผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัวมากขึ้น สำหรับคนที่ทำงานประจำเป็นไปได้ว่าผู้ใหญ่ที่เคยให้การสนับสนุนอยู่ อาจไม่สามารถให้การสนับสนุนช่วยเหลือคุณได้เหมือนเดิม ตัวคุณอาจจะต้องย้ายที่ทำงาน ทำให้ต้องเจอเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านายใหม่ที่ไม่ได้ให้การสนับสนุนช่วยเหลือเหมือนเดิม ส่วนการที่ดาวราหูอยู่ในภพอริแสดงว่าการเริ่มต้นโครงการงานใหม่ๆของคนลัคนาราศีตุลจะไม่ใช่เรื่องง่าย จะเกิดอุปสรรคในเรื่องของการทำงาน ซึ่งมักจะเป็นเพื่อนร่วมงานรุ่นน้องบริวารมาตั้งตนเป็นศัตรู รวมไปถึงปัญหาในเรื่องของการปรับตัวในเรื่องระบบระเบียบวิธีการทำงาน เทคโนโลยีหรือนวัตกรรมใหม่ๆ ส่วนคนที่มีธุรกิจส่วนตัวหรือประกอบอาชีพอิสระต้องระวังในเรื่องของการเกิดศัตรูในแวดวงการทำงาน หรือผู้ใหญ่ที่เคยให้ช่วยเหลือในด้านธุรกิจเกิดการล้มป่วยจากไป ทำให้กระทบต่อการทำงานหรือการทำธุรกิจ เกิดความขัดแย้งกับลูกน้องบริวารเป็นต้น ในด้านการเงิน ดาวตัวแทนด้านการเงินของคนลัคนาราศีตุลคือดาวอังคาร ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้มีการโคจรอย่างรวดเร็วไปจนถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำให้ในช่วงเวลาดังกล่าว การเงินของคนลัคนาราศีตุลยังมีความคล่องตัวดี แต่พอหลังจากเดือนสิงหาคมไปแล้ว การเงินของคนลัคนาราศีตุลจะมีการชะลอตัวลง สำหรับในช่วง สี่ เดือนแรกของปี คนลัคนาราศีตุลยังได้รับผลดีในเรื่องของการร่วมหุ้นร่วมลงทุน ผลตอบแทนต่างๆจากการทำธุรกิจกับหุ้นส่วนค่อนข้างดี แต่เมื่อถึงเดือนพฤษภาคมของปีเป็นต้นไป คนลัคนาราศีตุลเริ่มดวงตก ทำให้มีรายจ่ายเข้ามามาก โดยเฉพาะในปีนี้น่าจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับสังคม ญาติเพื่อน รวมไปถึงรายจ่ายในเรื่องของการดูแลสุขภาพของตัวเองและคนรอบตัวมากขึ้น นอกจากนี้คนลัคนาราศีตุลยังมีเกณฑ์ที่จะมีภาระทางการเงินเพิ่มขึ้น จากการต้องไปเสียเงินเพื่อซื้อสินทรัพย์ใหม่ เช่นบ้านรถยนต์ที่ดินโรงงาน หรือหากไม่ได้เสียเงินกับการซื้อทรัพย์สินใหม่ ก็ต้องเสียเงินไปกับการซ่อมแซมทรัพย์สินที่มีอยู่เดิม ซึ่งคงสร้างความหนักใจให้ในเรื่องของภาระทางการเงินในส่วนนี้มากเลยทีเดียว ในส่วนข่าวดีในด้านการเงินของคนลัคนาราศีตุลคือ คนลัคนาราศีตุลบางคนมีโอกาสได้รับข่าวดีได้เงินแบบทุกขลาภ เช่น ความตายการสูญเสียของญาติผู้ใหญ่ในครอบครัวทำให้คุณได้รับมรดก หรือการที่คุณจะได้เงินจากสิ่งที่สูญเสียไปแล้ว เช่นเงินสินไหมทดแทนจากการประกันชีวิตประกันสุขภาพ หรือการประกันทรัพย์สินเป็นต้น ในด้านความรักและครอบครัว ในช่วงสี่เดือนแรกของปียังเป็นช่วงเวลาดีๆของคนลัคนาราศีตุล ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ โดยเฉพาะคนโสดจะเป็นโอกาสที่ดีในรอบ สิบสอง ปีที่คุณจะได้เจอคนที่ถูกใจ รวมไปถึงคู่รักที่ยังไม่ได้แต่งงานกัน มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ ไปจนถึงขั้นได้แต่งงาน ส่วนคู่รักที่เป็นครอบครัวก็ถือได้ว่าเป็นช่วงที่ความรักความสัมพันธ์ของคุณยังสดใส แต่เมื่อดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าสู่ตำแหน่งมรณะกับดวงชะตา จะส่งผลทำให้ภาพรวมของชีวิตของคุณพลิกผันไม่เว้นแม้แต่เรื่องของความรักความสัมพันธ์ โดยคนลัคนาราศีตุลต้องระวังในเรื่องของตัวเองจะมีปัญหาความทุกข์ใจ ทำให้กระทบไปในเรื่องของอารมณ์ และการที่ดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งมรณะกับดวงชะตาของคนลัคนาราศีตุล จึงขอให้ระวังเรื่องของอาการเจ็บป่วยของคนรักหุ้นส่วนคู่ชีวิตของคุณด้วย นอกจากนี้คนลัคนาราศีตุลมีเกณฑ์ที่จะต้องคิดกังวลใจในเรื่องของเด็กบุตรหลานบริวารภายในครอบครัว ซึ่งอาจจะเป็นช่วงที่จะมีสมาชิกบุตรหลานหรือเด็กเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ในครอบครัว หรือหากมีเด็กหรือบุตรหลานบริวารอยู่ในครอบครัวที่มีอยู่เดิม อาจที่จะมีเกณฑ์ที่ต้องจากไปไกล หรือบางคนมีเกณฑ์การสูญเสีย หรือเด็กๆภายในบ้านเข้ามาสร้างปัญหาความทุกข์ใจอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งทำให้คนลัคนาราศีตุลมีความทุกข์หรือมีภาระ เกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารมากขึ้น ในด้านสุขภาพและอุบัติเหตุ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวตัวแทนเรื่องของการแพทย์ ย้ายเข้าสู่ตำแหน่งมรณะ เป็นจุดที่คนลัคนาราศีตุลต้องระวังการล้มป่วย การเกิดอุบัติเหตุของตนเองและคนในครอบครัว รวมไปถึงญาติผู้ใหญ่มีโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์สำคัญสำคัญใหญ่ๆในชีวิตในทางร้าย ตัวอย่างเช่นการล้มป่วย อุบัติเหตุหรือการสูญเสียไม่จากเป็นก็จากตาย สำหรับกรอบใหญ่ของดวงชะตาในชีวิตของคนลัคนาราศีตุลไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ดาวมฤตยูตัวแทนภพปุตตะ หมายถึงเด็กบริวาร สัตว์เลี้ยงรวมไปถึงลูกน้องที่อยู่ในความดูแลของคนลัคนาราศีตุลอยู่ในตำแหน่งมรณะ หมายถึงการสูญเสียพลัดพรากจากไปไกล จึงขอเตือนให้ระวังเรื่องของการล้มป่วยของเด็กบริวารในความดูแล หรืออาจจะถึงคราวที่คุณต้องอยู่ห่างไกลจากบุตรหลานบริวาร หรือหากเป็นเรื่องของการทำงาน ลูกน้องบริวารคนสำคัญของคุณอาจตัดสินใจลาออก หรือมีเหตุให้มาช่วยงานคุณไม่ได้อีก นอกจากนี้ดาวมฤตยูซึ่งหมายถึงนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆ การเริ่มต้นโครงการแผนการใหม่ๆของคนลัคนาราศีตุลอยู่ในตำแหน่งมรณะ ดังนั้นจึงเหมาะกับการที่คนลัคนาราศีตุลต้องย้ายไปอยู่ในที่ห่างไกล หรือหากเน้นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ในสถานที่ใหม่ๆที่ไม่คุ้นเคย เช่นการย้ายไปต่างจังหวัดต่างประเทศแบบไม่คิดว่าจะได้ไป โดยสรุปดวงชะตาของคนลัคนาราศีตุลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้เร่งมือทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จไปในช่วงเวลาสี่เดือนแรกของปี จะมีโอกาสที่คุณจะทำสำเร็จมากกว่า เพราะหลังจากเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป คนลัคนาราศีตุลจะทำอะไรก็ต้องทำให้รอบคอบ ห้ามตัดสินใจสิ่งสำคัญในชีวิต ขอให้คนลัคนาราศีตุลรอให้ดาวพฤหัสบดีย้ายไปสู่ราศีมิถุน ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อน ดวงชะตาของคุณถึงจะกลับมาดีขึ้น ดังนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้แนะนำว่าขอให้คนลัคนาราศีตุลทำบุญอย่างสม่ำเสมอตลอดทั้งปีเพื่อช่วยหนุนนำดวงชะตาให้รอดพ้นกับอุปสรรคต่างๆไปได้